ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยจริงๆตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ประจันหน้าคนละฝ่าย แต่มันก็มีความ อะไรบางอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าศัตรูไม่ได้เสียทีเดียว เหมือนกับแบบว่า อย่างน้อยๆผมยังเชื่อว่ามวลชนเนี่ย ไม่ว่าจะ14ล้านหรือ4อาจจะ10ล้านที่เลือกเพื่อไทย14ล้านที่เลือกก้าวไกล มันมีความพัวพันกันอยู่ เหมือนกับเปรียบเทียบว่า เลือกตั้งระยองอ่ะ ใช่ไหม ผมยังคิดว่าก็คือคนเลือกเพื่อไทยอ่ะ สมัยหน้าก็อาจจะยังเลือกเพื่อไทย แต่คราวนี้เลือกก้าวไกล ไม่เลือกประชาธิปัตย์ เราจะเห็นภาพอย่างนี้อีกไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันตั้งประจันกันเป็นศัตรูเนี่ย คือ นักการเมืองบางส่วน กับพวกที่แบกหนักๆ <laughs> อันนี้คือท่าทีที่เราต้องเดินไปในช่วงการเมืองข้างหน้านะฮะ เราต้องเดินไปในช่วงการเมืองข้างหน้า แล้วมันก็มีสองด้านของมัน มันมีสองด้านของมันก็คือว่าด้านที่หนึ่งมันคือการประณามเพื่อไทย แต่ด้านที่สองก็คือด้านที่ต่อสู้ความคิดกับเพื่อไทย นะฮะ คือ เพื่อไทยเนี่ยถ้าพูดถึงตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ทำไมผมจะไม่รู้ เราอ่านทางก็ออกว่าเพื่อไทยเตรียมจะจับมือกับพลังประชารัฐ ใช่ไหมฮะหวังว่าจะได้สส200กว่าหรือว่าเกินครึ่ง แล้วพึ่งสวป้อม แล้วก็เข้าไปเจรจาต่อรองขอประนีประนอมกับอำนาจเพื่อเป็นรัฐบาล แนวทางนี้ผิดป่ะ ผมไม่คิดว่าผิดนะ ผมรับได้ ผมไม่ต้องแบบตรงไปตรงมาอะไรขนาดนั้นผมรับได้ แต่ประเด็นมันก็คือว่า เพื่อไทยถูกบีบจนต้องประกาศว่าไม่จับมือ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันกลายเป็นว่า ในแนวทางของสองพรรค ซึ่งเรากล่าวได้ว่า ก้าวไกลทะลุเพดาน เพื่อไทยเพดานต่ำประชาชนเลือกก้าวไกลมากกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยต้องยอมรับ ว่าแนวทางที่ตัวเองเสนอ อ้อมๆให้เห็นว่าเพื่อประนีประนอมนั้นน่ะคนไม่ยอมรับ เสียงข้างมากในฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยอมรับ ใช่ไหมฮะ เสียงข้างมากในฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยอมรับเพื่อไทยยัง คือผมไม่ได้จริงๆคำว่า อะไรอ่ะบางคนบอกว่า พรรคการเมืองให้คำมั่นสัญญาเรื่องนโยบายไว้เขาอาจไม่ทำก็ได้ ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ แต่อันนี้ไม่ใช่นโยบายนะครับ นี่เป็นเรื่องจุดยืน ของการต้านรัฐประหารสืบทอดอำนาจนะ แล้วกลายเป็นไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติและประยุทธ์ซะอีกอย่างเงี้ย อันนี้มันคือการ ละทิ้งจุดยืนรวมการซึ่งมันยิ่งกว่าตบัดสัตว์นะ อันนั้นคือด้านหนึ่งของเพื่อไทย แต่อีกด้านหนึ่งของเพื่อไทยเองเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถนัดในการใช้อำนาจ ถนัดในการที่แบบว่าได้อำนาจแล้ว เขาก็ ยักย้ายหมายถึงว่าเขาก็คิดว่า เขาจะเข้าไปสู่อำนาจเพื่อพยายามที่จะทำให้มันแบบอย่างน้อยวิธีคิดการต่อสู้แสงสองแนวทางเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่ผมเรียกมันว่าการต่อสู้สองแนวทาง เพื่อไทยพยายามจะชูการต่อสู้ในแนวที่ว่าเขาเข้าไปเพื่อแบ่งอำนาจเพื่อพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้นบรรยากาศดีขึ้น นะสถานการณ์ประชาธิปไตยดีขึ้น นะ เรื่องของ ปัญหาต่างๆจะบรรเทาลงใช่ไหมฮะนั่นคือวิธีคิดของเพื่อไทย คำพูดที่เราสะท้อนได้เห็นชัดเนี่ยคือคำพูดว่า ไปไม่ถึงดวงดาวหรอกไปได้แค่ยอดมะพร้าว <laughs> ไปไม่ถึงดวงดาวไปได้แค่ยอดมะพร้าวแต่ผมบอกว่า ไอ้ตอนนี้ตัดยอดมะพร้าวลงมาเหลือแค่โคนแล้วก็ต่ำกว่าอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยการแบบว่าเราต้องต่อสู้ทางความคิดเรื่องนี้กัน ว่าคุณทำอย่างนี้ถูกเหรอไม่ต้องพูดถึงว่าการที่คุณทักษิณได้กลับบ้านด้วยนะ ว่าคุณทำอย่างนี้ถูกเหรอแล้วคุณจะทำอะไรเกิดขึ้น คราวนี้ถ้าเราดู สถานการณ์ปัจจุบัน ผมคิดว่าในช่วงต้นของรัฐบาลเนี่ย เพื่อไทยเก่งการเมืองนะฮะ เพื่อไทยสามารถจะชิงพื้นที่สื่อ การไป UN การอะไรต่างๆการ ช่วงชิงพื้นที่ในการโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยเขาเก่ง เพื่อไทยกำลังพยายามบอกให้ประชาชน move on จากคำประนามตบัดสัตว์จากอะไรก็ตามแต่ คล้ายๆกับว่าให้ ทำใจกับรัฐบาล ประชาชนเองเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ได้ยอมให้โอกาสแต่ไม่รู้จะทำยังไง ในความไม่รู้จะทำยังไงนี้ประชาชนก็รู้สึกว่า ยังไงมันก็ดีกว่าประยุทธ์หรอวะ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เพื่อไทยเนี่ย ยังเดินอยู่นะฮะ ในขณะเดียวกันผมคิดว่าเพื่อไทยก็มีฝีมือของเขาพอสมควร เพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะใช้ฝีมือเนี่ยอุดช่องโหว่ รู้ระบายย่อยๆอะไรต่างๆที่เขาคิดว่ามันเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจทางสังคมทางอะไรต่างๆเนี่ย คงพยายามทำได้ระดับหนึ่ง อันนี้ต้องให้เครดิตว่าเพื่อไทยจะทำได้ระดับหนึ่ง แล้วก็อย่างน้อยประคองไปจนถึงช่วงที่แจกเงินหมื่นดิจิตอลนะ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะมีเวลาอยู่ประมาณปีอย่างน้อยๆนะฮะ แต่อะไรที่เพื่อไทยจะแก้ไม่ได้ คือปัญหาโครงสร้างที่มันปะทุอยู่มันจะปะทุขึ้นมาเรื่อยๆปะทุขึ้นมาเรื่อยๆคุณแก้ปัญหาตำรวจคอร์รัปชันได้ป่ะ คุณปฏิรูปตำรวจได้ไหม ปัญหาเรื่องกองทัพขนาดกองทัพกัน คืออาจจะลดการเกณฑ์ทหารได้แล้วแต่ลดขนาดกองทัพไม่ได้ นี่ซื้อเรือดำน้ำผบ.ทร.มาพูดแซงหน้าคุณสุทินเฉยเลย <laughs> อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะค่อยๆปะทุขึ้นมาปะทุขึ้นมา อันนั้นคือของจริงนะแต่มันจะใช้เวลา เพราะอย่างน้อยเพื่อไทยมีฝีมือกว่าประยุทธ์ ใช่ไหมเพื่อไทยมีฝีมือกว่าประยุทธ์ในช่วงเวลาผมคิดว่าประมาณ1 ปี เนี่ย แล้วอาจจะแบบว่าจริงๆแล้วก็นับถอยหลัง 7-8 เดือนสวก็จะหมดสวชุดนี้ก็จะหมดใช่ไหมฮะหมดอำนาจ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็จะต้องประคองตัวอยู่ตรงนี้ ขณะเดียวกันผมคิดว่าเขาก็มีมุมมองของเขาที่เขาคิดว่าเขาคงจะอยากแก้รัฐธรรมนูญผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยไม่ได้อยากแก้ขนาดนั้นผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็อยากแก้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยแต่สิ่งที่เพื่อไทยแตกต่างตอนนี้ก็คือ เขาตกอยู่ใต้อำนาจเขาไม่ได้มีอำนาจเต็มแบบไทยรักไทย เขาตกอยู่ใต้อำนาจแล้วเขาถูก อะไรอ่ะมีตัวประกันอยู่ที่รพตำรวจ <laughs> เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเพื่อไทยจะทำอะไรไม่ได้มาก เนี่ยเพื่อไทยจะทำอะไรไม่ถนัดพรรคร่วมรัฐบาลก็เป็นปัญหาในพรรคตัวเองก็เป็นปัญหา นั่นคือปัญหา แต่กลับมามองสำหรับก้าวไกล ผมคิดว่าก้าวไกลจะต้องเป็นฝ่ายค้านที่อดทน แล้วก็สุขุม เนี่ย แม้แต่มวลชนก้าวไกลเองบางเรื่องผมคิดว่าก็อย่าเพิ่งผลีผลาม วิพากษ์เพื่อไทยเดี๋ยวเราพลาด <laughs> ถ้าเราพลาดเป็นปัญหานะครับเนี่ย ในขณะที่เพื่อไทยกำลังชวนให้คน move on ในระยะสั้น นะ ก้าวไกลก็ถูกเล่นเรื่องอะไร มาตรฐานจริยธรรมสูง ไม่ใช่คุณนะผมหมายถึงว่ากรณีอย่างเช่นอะไรนะ หมออ๋องยังไงอะไรไงเรื่องล่วงละเมิดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ คือเป็นมาตรฐานที่สูง ที่ก้าวไกลทำมาใช่ไหม แล้วพอเข้าสู่สภาแล้วเป็นพรรคที่มีสส150 คน เนี่ย จริงๆฝั่งหนึ่งเขาก็พูดถูกว่า เราต้องเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราทำให้โลกความเป็นจริงของเขานะมันดีขึ้น เราทำให้มันดีขึ้นเราสร้างยกระดับมาตรฐานมันขึ้นมาเนี่ย แต่เราก็ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างเข้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็เราต้องปรับหลายอย่างเข้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณต้องคิดสมัยหน้า ผมถามสมัยหน้า ถ้ามีสส พรรคใดก็ตามเนี่ย เขาอยากย้ายมาอยู่ก้าวไกลเนี่ยเราจะรับยังไง เราพร้อมป่ะ เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเริ่มวางใหม่หมด ผมคิดว่าก้าวไกลเนี่ยจะต้องนับหนึ่งใหม่ นะฮะก้าวไกลต้องนับหนึ่งใหม่หมดแล้วก็ ต้องเป็นมากกว่าฝ่ายค้านในสภา ต้องเป็นมากกว่าฝ่ายค้านในสภา แล้วนับหนึ่งใหม่เนี่ยหมายความว่าโยนเรื่อง ความใฝ่ฝันตอนเป็นรัฐบาลตอนที่แบบว่า ชนะเลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลทิ้งไปแล้วปรับใหม่หมด ต้องปรับใหม่หมด เพราะว่าสถานการณ์มันจะเริ่มเปลี่ยน เรามองไปสู่สถานการณ์ข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนสสทั้งหลายก็ โปรดอย่าเป็นสสเขตอย่างเดียว <laughs> คุณไปช่วยน้ำท่วมฝนแรงถนนพังอะไรก็ตามแต่ คุณสู้เขาไม่ได้หรอก เราไม่มีทางสู้เขาได้ในประเด็นเรื่องพวกนี้ ต้องหาทางทำประเด็นที่มันเป็นเรื่อง สาธารณะเป็นเรื่องทั้งประเทศแต่มันมีจุดร่วมในเขตพื้นที่เรา เรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นประเด็นโดนใจคน เชื่อมต่อระหว่างเขตต่างๆให้มันเป็นประเด็นเดียวกัน นะทั้งนำเข้าสู่สภาทั้งจับอภิปรายจัดอะไรต่างๆคือจัด ไปสู่มวลชนอย่างเงี้ยฮะไปสู่ประชาชน แล้วก็ จับให้ได้ว่าคนเลือกเราอยู่ตรงไหน อันเนี้ย ฮะ คือผมคิดว่า ผมเคยไปบางเขตนะ ที่ชนะอย่างไม่คาดคิดหลังเลือกตั้ง ผมถามผู้ปฏิบัติงานพรรค คะแนนมันมาจากไหน ยังตอบกันไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจนเราเองก็ตอบไม่ได้ <laughs> เราตอบไม่ได้ใครเลือกเรา บางทีเราตอบไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเราจะลงไปสู่จุดไหนต่างเนี่ยมันต้องคิดค้นด้วยเหมือนกันนะฮะ อันนั้นคืออาจจะเป็นเรื่องปลีกย่อยแต่ผมคิดว่า ก้าวไกลต้องเป็นมากกว่าฝ่ายค้านในสภาคือในความหมายนี้นะก็ ต้องสร้างนโยบาย ต้องพยายามที่จะปรับเรื่องใหม่และการเปิดท่าทีของการพูดคุยการเข้าร่วมอะไรต่างๆที่เราคิดเรื่องนโยบายเรื่องทางแม้แต่ทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรม เนี่ยทางการศึกษา การเข้าไปผลักดันเรื่องพวกนี้แบบที่ทำด้วยตัวเองทำกับประชาชนนะฮะ อย่าลืมว่า พรรคเพื่อไทยนั้น ถนัดในการใช้อำนาจ ถนัดในการได้อำนาจและใช้อำนาจ พรรคเพื่อไทยสร้างความ ไว้วางใจเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่เลือกเขา ว่าเลือกเราเข้าไปแล้ว นะ คล้ายๆกับว่ามอบอำนาจให้เราเถอะ ไว้ใจเราเถอะมอบอำนาจให้เราเราไม่บอกหรอกว่าเราจะเข้าไปทำอะไร แต่เราทำแล้วเราจะทำให้คุณดีขึ้นชีวิตคุณดีขึ้น เนี่ยคือแต่ก่อนเราบอกแต่ก่อนมีนโยบายชัดเจนตอนนี้ อาศัยเครดิตความเชื่อถือว่าคุณเลือกเพื่อไทยแล้ว เพื่อไทยจะทำให้ดีขึ้นแต่ว่าเพื่อไทยไม่สามารถบอกได้ว่าทำอะไร ก้าวไกลแตกต่างตรงที่ก้าวไกลอาจจะไม่มีเครดิตอย่างนั้นแต่ก้าวไกลจะบอกว่าเราจะทำอะไรแล้วตั้งเป้าหมายร่วมกันแล้วเดินไปร่วมกัน อันนั้นคือจุดแข็งของก้าวไกลเนี่ย เพราะฉะนั้นในการที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ขอสรุปนิดหนึ่งว่าคือ อย่าเพิ่ง อดทนอดกลั้นแล้วก็ สุขุม ดูจังหวะของรัฐบาลจนกว่าที่แบบว่ามันปัญหาโครงสร้างมันปะทุ เอาใจช่วยในบางเรื่องเนี่ยเอาใจช่วยในบางเรื่องเนี่ยแล้วก็ต่อสู้กันเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เรา ควรที่จะเดินไปกับรัฐบาลนี้เนี่ยแล้วก็ อดทนแล้วก็รอนะอดทนแล้วก็รอแล้วก็ นั่นแหละไปจนถึงแบบเราอาจจะไม่ได้บอกว่า4 ปีอะฮะผมไม่คิดว่ามันจำเป็นต้องเป็นขนาดนั้นอาจจะ2 ปี3 ปีความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เสมอตอนเลือกตั้ง62ใครคิดบ้างว่ามันจะเกิดม็อบ63 64ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ